ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้อง
อันนี้ครับอยากกินนม เทแล้ว นั่นอะ เห็นกล้องไม่ได้ จะ movement ทันที น้องดี น้องดีครับ
ค่ะเสร็จแล้ว
เห็นไหมเห็นกล้องนี่ถ้าเขาเห็นกล้องนะฮะ ต่อให้น้ำตาไหลอะไรก็แล้วแต่ปากฉีกหรือเปล่า น้องดีคะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บยังอ่ะ
จุ๊บไง
เมื่อก่อนนี่
อันนี้นี่คือการกินขนมปังน้องดี
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดู เรียนนม
ให้ขนมปังแล้วกินนมเลยคันนั้นน่ะ
แค่ใช้นมมาไอใช้ขนมปังลอง
ขี้เกียจมือเลอะ
แล้วก็กินอีก ส่งมาให้เกมนะ เกมไปไหนเกมไปไหน เกมไปไหน เกมไปไหนนี่ โอ้อร่อยมากอ่ะกินอีกกินอีก อ้าว
อร่อย3 ลูก
มันชอบมากเลยอ่ะ
เห็นไหม มันกินขนมปังเสร็จมาคราวนี้มาเอานมราดบนขนมปังแล้วมันกินนม
มันกินตามไปทีหลัง
<laughs> ของเขาจะเป็นแบบนี้สไตล์